ผักชี ผักชีก็มาพันกับอันนี้
ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทางช่องเพจและ เฟซบุ๊ก หรือช่อง YouTube Khammanh Vitelao.
สบายดีพ่อแม่พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี ทุกๆท่าน โอ้ยเสียงมาเสียงหยังก็ฮ้องกระทึกหนึ่งน้องพี่น้องบ้านนอกบ้านนาเนาะ ซีนงัวเนาะลวกแบบน้ำตกนี่ มาจำแจ่วเพีย นี่ เพียเพียขมๆ ขอโทษเด้อมีเสียงไก่เสียงมาแอกอักแอกอักอยู่ อ่าอันนี้เป็น เป็นผัก ผักเนาะ ถือว่าผักคีบกับอันนี้โอ้ยน้ำลายก็ออก อันนี้ผักนอก ผักนอก โอ้ย เพี้ยนี่ อืม ข้าวฮ้อนๆ บรรยากาศแบบบ้านๆ เสียงไก่เสียงกาฮ้อง คึก อันนี้ผักนอก อืม อืม เอาแบบเสียงไก่ไปน้ำเสียงมาน้อยฮ้องไปน้ำ อืม อืม จะเพี้ยน ใส่บีคมๆ
เหลือสองพันบ่อีกเออ
แดงๆเลยกิน
ไปบ่ได้
สีสดๆเลยพี่น้องเอ้ย เข้าท่าดี ผักนอกนี่ เผ็ด รุ่นนี้โบกัสหมักเผ็ดเด้ออันนี้ก็เผ็ดพอแห้งแล้ว เผ็ดๆขมๆนัวๆหอมๆ ซีนเนี่ยพอดีลวกแบบพอดีน้ำตก ซื้อผักแล้วจึงเห็ดได้นะ แจ่วเพียอยู่นะนี่ ผักนอกนี่ก็ขมๆอำลำ ขมๆหวานๆ ผักชี ผักชีก็มาพันกับอันนี้ คำสุดท้าย อืม อืม อืม